ทีเด็ดตาแดงวิเคราะห์ฟุตบอลตอนเช้าในวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับใครเข้ามาก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์นะ ใครมีทีมที่คิดว่าจะชนะกันบ้างก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้ สนใจสนุกตื่นเต้นนะครับ @889is นะสนใจแอดไลน์ด้านขวา เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือถ้าสนใจก็ไปมันเยอะนะครับสำหรับ @889is นะครับเวลาเม้นก็เม้นคำพูดที่ ดูไม่สุ่มเสี่ยงนะโอเคไหม นะครับหวังว่าจะเข้าใจนะฮะ แล้วบางคนถามว่าเฮ้ยสกอร์สูงต่ำอะไรพวกนี้ ไม่มีเลยนะครับก็เขียนว่ามาเซียนวิเคราะห์ฟุตบอลนะผมก็จะวิเคราะห์ไว้อีกช่องหนึ่ง ก็ฝากติดตามด้วย นะครับแล้วก็ติดต่อสปอนเซอร์เพิ่มเติมแฟนเพจใต้คลิปนะฮะ สนใจทักมาพูดคุยกันได้ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมไม่ได้เอามาทั้งหมดนะเอามาแค่แบบ นิดๆหน่อยๆนะครับคลิปนี้ก็คงจะไม่ได้ยาวมากนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกนะครับเซาเจอกับแมนยู คือตามเหตุผลเนี่ยเซามันไม่ค่อยแพ้แมนยูคาบ้าน นะครับแล้วก็เซาเนี่ยเป็นทีมที่ฟอร์มก็ไม่ได้แย่ด้วย นะครับแล้วแมนยูนี่เป็นทีมที่นอกบ้านก็ชนะบ่อยนะครับ แต่ถามว่าจะชนะเกมนี้หรือเปล่าผมว่ามันค่อนข้างยาก นะครับถ้าด้วยกันตามสถิตินะครับแล้วก็เซาในอันดับก็ดีกว่าด้วยแต่วันนี้คือลอง 0.5 หลายๆคนคิดว่า หลายๆคนคิดว่าเฮ้ย ชนะลูกเดียวก็จบนะครับแต่คุณอย่าลืมนะครับว่านี่คือเล่นในบ้านเซานะ ใช่ไหม แล้วเซาเนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ผมเลยมองว่าเซาน่าจะพอลุ้นได้แหละมั้ง ไม่เหมือนก็ส่วนนะผมเซาตันนะครับ 0.5 ต่อมาเชลซีเจอท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ คู่นี้ตามเหตุผลเนี่ยมันก็ น่าเลือกเชลซีมากกว่านะครับเพราะว่า เชลซีมัน5นัดมันแพ้3 5นัดชนะ3ที่เจอกัน แล้วก็ฟอร์มเชลซีเนี่ยคือไม่เสมอก็ชนะนะครับแพ้ยากโคตรๆเลย แล้วก็สเปอร์เนี่ยจริงๆก็มีแพ้นอกบ้านครั้งหนึ่งนะฤดูกาลเนี้ยแต่ที่เหลือคือชนะนะครับ แล้วก็ตามเหตุผลสถิติมันก็ เป็นทีมที่เล่นนอกบ้านเนี่ยมีแมนยูเกมเดียวที่ มีแมนยูกับซาอุตัน2ทีมนะครับที่ดูแบบไม่ได้อ่อนนะครับเบอร์ลี่เจอเวสต์บอมอะไรพวกนี้อ่อนนะทีม2ทีมอ่อน เจอแมนซีล่าสุด 2-0 เจอลัดกาดล่าสุด 4-0 ถามว่าคู่นี้ ทรงๆนะครับมันจะออกทางทรงไหนใช่ไหม เชลซีมีโอกาสมากกว่าตามเหตุผลเชลซีได้นะครับ ก็อยู่ที่ใจอ่ะก็แลมพาร์ดคุมทีมเจอกับมูรินโญ่ ในพรีเมียร์ลีกล่าสุดก็ชนะ 2-1 ใช่ไหม แต่ตอนนั้นคือมูรินโญ่คือแบบตัวไม่ได้ฟูลเหมือนตอนนี้ไง ก็อยู่ที่ใจคุณอีกแล้วนะครับหากคิดต่าง ก็สวนได้ ผมว่าคู่นี้ แล้วแต่มุมมองนะ แต่ผมว่าคู่นี้ ไม่น่าแพ้นะครับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ เหลือจะแพ้ก็ได้นะไม่แน่ <laughs> สเปอร์นะครับคิดว่าน่าจะไม่แพ้ คิดว่าน่าจะไม่แพ้นะ ชนะหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่คิดว่าไม่น่าแพ้ ต่อมาอาร์เซนอลเจอวูฟนะครับโอ้อาร์เซนอลช่วงนี้ฟอร์ม ในลีกมันงงๆนะ ใช่ป่ะช่วงหลังนี้ไม่ค่อยชนะในลีกนะเจอแมนซีแพ้ เลสเตอร์แพ้นะครับชนะแมนยู เจอลีด แพ้นะครับเจอแอสตันวิลล่าแพ้คาบ้าน เจอลีดเสมอใช่ไหม เก่งในถ้วยแต่ว่าในบอลลีกไม่ค่อยดี ซึ่งวูฟเนี่ยเป็นทีมที่นอกบ้านนะครับ ถ้าดูวันที่4นัดมันก็ ชนะ2แพ้2อะแพ้เลสเตอร์เวสต์แฮมชนะ ลีดกับเชฟยูทีมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เกมนี้ผมว่าอาร์เซนอลน่าจะมานะครับมันไม่มาหลายเกมแล้ว คิดว่าเกมนี้น่าจะมานะครับแล้วก็คิดว่าเป็นโค้ชที่เด็ดด้วย อาร์เซนอลนะครับจะไป หัวใจได้ไม่เหมือนกับสวน เตะดึกด้วยนะครับ เจอล่าสุดก็บุกชนะนี่ใช่ไหมไม่น่ามีปัญหาหรอกมั้ง ต่อมาบาร์เซโลนาเจอโอซาซูน่านะครับ คือบาร์ซ่าเนี่ยเวลาเจอโอซาซูน่าเนี่ยมันชอบยิงเยอะนะ แล้วก็ บาร์ซ่าเนี่ย ตามสถิตินะครับ ชอบชนะขาดด้วยในลีก ถ้าไม่เสมอก็แพ้ไปเลยนะครับ ส่วนทางโอซานี่3นัดล่าสุดแพ้2ใช่ไหม เจอแอดแพ้ 1-3 เจอบาร์ซ่าคงพอๆกันละมั้ง ประมาณ 1-3 นะครับคู่นี้ผมว่าบาร์ซ่ามาครับผม 1.5 ไปแล้วกันบาร์ซ่า ต่อมากานาดาเจอเซลตาบิโก้ผมว่ากานาดาครับผมตามเหตุผลสถิติ เซลตาบิโก้ไม่ค่อยชนะด้วย โอลิมปิกลียงเจอแรงเหรอ ผมว่าลียงครับผมแต่ 0.75 พอ ลีกใหญ่มันไม่ค่อยมีที่ดึงดูดสักเท่าไหร่วันนี้ เดี๋ยวดูเอสปันยอนกับมายอร์กานะ แล้วก็กีคอนด้วยนะครับสเปน2เอสปันยอนนี่เล่นในบ้านชนะบ่อยนะ ซาราโกซ่าก็แพ้บ่อยนะครับเอสปันยอนครับผมนะฮะ ชัดเจนตามสถิติ มายอร์กาเจอกับโลโกนเยสใช่ไหมโอ้โห ชื่อสุ่มเสี่ยงมาก คู่นี้โลโกนเยสเนี่ยอาจจะแบบเพิ่งขึ้นมาแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังดีใช่ไหม แต่ก็คงจะไม่รอดหรอกมั้งมายอร์กามันเล่นในบ้านมาตรฐานดีแล้วก็เพิ่งตกมาด้วย มายอร์กานะครับจัดไปนะครับน่าจะลุ้นได้เลย ลาสพามัสเจอกีคอนเจอกันส่วนใหญ่เป็นทีมในบ้านใช่ไหม แต่รู้สึกว่าลาสพามัสจะไม่ค่อยชนะเนี่ยฟอร์มช่วงนี้ กีคอนก็พอหวังพึ่งได้แหละถ้าเอาแบบเสมอด้วยชนะได้อะ คู่นี้ผมว่า กีคอนลุ้นได้ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะพอหอมปากหอมคอนะฮะ ก่อนจากกันไปอย่าลืม ไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีเด็ดตาแดงนะ แล้วก็สนใจสนุกตื่นเต้น @889is แอดไลน์ด้านขวาถ้าสนใจเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ ก็ไปมันกันเยอะๆนะครับ คุณมีทีมที่คิดว่าจะชนะ กันบ้างไหมนะครับถ้ามีก็คอมเมนต์ใต้คลิปไปได้ กดไลค์ก่อนออกจากคลิปนะแล้วก็ติดต่อสปอนเซอร์เพิ่มเติม แฟนเพจใต้คลิปสนใจก็ทักมาพูดคุยกันได้ เท่านี้แหละ คลิปหน้า ว่ากันใหม่ครับผมนะครับสวัสดีครับ